สวัสดีครับ ใครเคยเดินแล้วมีอาการโคลงเคลง จะก้าวขาก็รู้สึกเหมือนเข่าไม่มั่นคง ไม่สบายเข่า ลองมาเช็คดูครับว่ามีปัญหาลูกสะบ้าเข่าหลวมอยู่หรือเปล่า ให้นอนงอเข่า 30 องศา วางมือคล่อมหัวเข่า ใช้นิ้วโป้งผลักลูกสะบ้าออกทางด้านข้าง เทียบกันกับขาอีกข้างนะครับว่าฝั่งไหนดูสไลด์ไปได้มากกว่าปกติ และตอนผลักมีกล้ามเนื้อที่หัวเข่าเกร็งขึ้นมาไหมครับ ต่อมานั่งบนเก้าอี้แล้วเตะขาขึ้น ดูว่าช่วง 30-40 องศาท้ายๆ ก่อนที่จะเหยียดเข่าสุด ลูกสะบ้าเคลื่อนออกมาทางด้านข้างเยอะไหม วันนี้จะพามาออกกำลังกายเพื่อให้ลูกสะบ้าเราแน่นดูกระชับมากขึ้นนะครับ 1. Isometric Quadriceps ให้นอนหงายเกร็งหัวเข่าขึ้นมาค้างไว้สัก 5 วินาทีแล้วผ่อนลงนะครับ 2. กล้ามเนื้อ VMO ให้หาถุงทรายมาพันไว้ตรงข้อเท้า เตะขาขึ้นพร้อมหมุนปลายเท้าออกเล็กน้อย 3. กล้ามเนื้อหุบสะโพก Hip Adductor นอนกางเข่าแล้วพยายามหุบสะโพก ดึงยางยืดเข้ามาหาอีกฝั่ง 4. Close Kinetic Chain เป็น mini wall squat นะครับ ให้ยืนพิงกำแพง ย่อตัวลงเล็กน้อย ให้เกร็งหัวเข่าตอนเหยียดตัวขึ้นนะครับ 5. Hamstring Stretching เราจะยืดให้รู้สึกตึงที่ต้นขาด้านหลังค้างไว้ประมาณ 20-25 วินาทีนะครับ ใครที่มีอาการหย่อนหรือหลวมของลูกสะบ้าก็ลองทำตามดูนะครับ